สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเดินทางมาบ้านพ่อแต้มครับพี่น้อง พามารับชมนะครับ ชุดล่างพ่อแต้มครับผม งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่เด้อพี่น้องนะครับ พ่อแต้มของเพิ่นหลุดคือหลุดพี่น้อง ครับ แต่ว่าหลุดเนี่ยบ่เกินงวดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พามารับชมนำกันว่าชุดล่างพ่อแต้ม จะเด่นจะเน้นชุดไหนเนาะพี่น้อง ครับผมมาฮอดมาถึงแล้วครับผม บรรยากาศร้อนเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เห็นว่าจะฝนตกคือแดดแท้เนาะพี่น้องนะครับเนาะ คือแดดจะตกคือเขาเจ้าว่าบ่เนาะครับผม มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม ก็รถจอดเต็มหน้าบ้านที่เก่าพ่อแต้มนะพี่น้องนะครับเนาะ ครับ มาชมชุดล่างนำกันว่าพ่อแต้มมันคัดหรือยัง หรือจะเป็นชุดเต็ม นะครับท่านผู้ชม พูดนะครับพ่อแต้ม อากาศร้อน พ่อเพิ่นก็คลายร้อน <laughs> นะครับ เอา จังเข้าไปหาพ่อเพิ่นนำกัน จังไปฟังนำกันท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอาท่านผู้ชม พ่อเพิ่นพร้อมแล้วพี่น้อง เมื่อกี้พ่อเพิ่นร้อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะพ่อแต้ม
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ งวดที่แล้วหลุดแม่นบ่พ่อ ชุดล่าง
แม่นแม่น
พี่น้อง เซียนตัวจริง
เขาเรียกว่า พ่อใจดีเอิ้นเซียนหยังก่อน
เซียนหยังก่อน
ขั้นเทพ
เซียนขั้นเทพ <laughs> หลุดคือหลุดแล้วพี่น้องนะครับเนาะ ครับ มาชมกันต่อ
ธรรมดาละ
ครับผม
แนวทางก็มีงวดเข้างวดหลุดเนาะค่ะพ่อแต้ม
แม่นครับ ต้องเอางวดนี้ซื้อรถงวดนี้
งวดนี้บ่ จัดเล่นบ่
จัดเลย จัดเลยงวดนี้
จัดได้เลย พ่อแต้มมา ครับผม เป็นชุดล่างอย่างเดียวท่านผู้ชม
ครับผม
หลุดเนาะ
เอาเลยครับ
ครับผม
ชุดบนพ่อแต้มให้มาได้พี่น้องเด้อครับ อันนี้เป็นชุดล่างเนาะครับผม เป็นล่างอย่างเดียว ตรงๆ คือเก่า 9 ชุดล่างนะครับเนาะ ตรงๆ 468ครับผม 035พี่น้องนะครับผม
หลักสิบหลักหน่วย
หลักสิบหลักหน่วย468นี่หลักสิบบ่พ่อแต้ม
แม่นครับ
035หลักหน่วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ครับ 80 83 85ครับ 60 63 65ครับท่านผู้ชม 40 43 45โอ้ <coughs> ยังท่านได้ตัดนะพอแต้มเนาะ
ตัดสีซ้ำตัดนั่นล่ะ
ครับทีนี้ตัวเน้นให้ก่อนบอกว่า เอา วิ่ง8ได้พี่น้องถ้าเด่น สมาพอแต้มมันตัดให้แล้วท่านผู้ชม
แม่น
เด่นหลัก8 80 83 85พี่น้อง
ซ้ำนั่นล่ะเอาอะไรออกตัวเดียวนึงเนาะ
<laughs>
มันออกหลายตัว
ให้เห็นชุดเต็มน้ำเนาะพอแต้มนะ
ครับ
ไอ้เบิ้งชุดเต็มพี่น้องแต่เอาพอแต้มกับสมาเพิ่นตัดให้แล้วครับผมนะ
ซ้ำตัดนั่นล่ะ
เห็นไหมครับ เด่นที่8ล่างครับผม80 83 85นะครับผม จัดไว้แล้วผมพอแต้ม
จัดตัวใด
83 85พี่น้อง แต่มักศูนย์นี่แต่ว่าผมคือบ่มัก08 80ยังไงดูพอ
เอา มื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่นี่
83มันบ่ครับ
แม่น
ผมได้85ลอตเตอรี่ได้ไว้แล้ว
มา
ครับผม
งามอยู่
มักติดหาไหมครับติดหาถ้าติดศูนย์นี่บ่มัก 80
หานี่มันสิไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะหานะ
ครับ
กันตามสูตรมัน
ครับผมมาได้ทั้งบนทั้งล่างที่พอ
แม่น
อืม
ขึ้นมากอยู่บน
ขึ้นมากกันบ่พอ
เนี่ย
แต่ว่าหลายเสี้ยนนี่แปดดับล่างนี่พอแต้ม
ฮะ
หลายเสี้ยนนี่ผมเห็น แปดกับสามดับล่าง เนี่ยครับกับสูตรเพิ่นเนาะพอแต้มเนาะ
มันก็สูตรไปสูตรมันคือว่า
สูตรไผสูตรมันแต่ของพอแต้มมันแปดเป็นเด่นล่าง
แต่ว่า เศร้า
มีของพ่อแต้มกับปู38ตรงกัน
เศร้าวาวแล้วเรื่องเลขดับ
ค่ะ
เรื่องดับมันบ่พอ
แม่น มันอันดับยามใดมันบ่อยู่มันก็เลย
มันตั ดโอกาสผู้เพิ่น
เฮ็ดให้เราเสียโอกาสนะ
กับผม
ครับผม
อืม อืม
เพราะว่า กองสลากเขาบ่มีเลขดับเนาะ
แมนเขาใส่สู้เลข
แม่น โดยเฉพาะงวดนี้สัญจรนี่ก็อันตราย
<laughs> อันตรายพอ คิดว่าเบิ้ลบ่พอแต้ม
โอ้คันเว้าเรื่องเลขเบิ้ลบ่แต้มบ่ซื้อจักเทื่อบ่เคยจับคู่เลขเบิ้ลจักเทื่อ
อืม แม่นบ่ ผมบ่เคยมักคือกันแต่ว่างวดนี้ผันมักหนึ่งหนึ่ง
เอาเพิ่นเลขเบิ้ลนี่ปีนึงบ่เกิน2เทื่อ
อ
ครับผม
ค่ะ
ืม
แม่นบ่
ครับเออแม่น
ก็เลยบ่เว้าถึงมันนะเลขเบิ้ลนี่
คันว่าเลขเบิ้ลพอแต้มว่าบอกสุเทียว่าพอแต้มว่าบ่มัก <laughs>
บ่มัก บ่ ลอตเตอรี่มาก็บ่ซื้อพร้อม
แต่ว่าปีนี้คือมาดูแต่หันเด็กเกิน
มาดูเนาะ
เนาะ
มาดู
เก้าเก้าก็
เอาก็มาเทื่อเดียว
บัดนี้
บ่สองเทื่อเนาะ
มาสองเทือ
หวยสัญจรที่บัดมหาสารคาม
อ่า แมน
จะว่าเบิ้ล 99999
เก้าเออโอ้ยปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้วเนาะมหาสารคาม
เก้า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 เจ็ด
7
เออมีเจ็ดมาแจมตัวเดียวท่าน
ครับผม
ครับอันที่มักก็เอาเลขเบิ้ลเนาะเลขเบิ้ล
ผู้ชม อ่า
ค่ะ
ครับผม
เลขเป่า
อ่า
อันใดก็เป็นไปได้
นะครับเนาะเป็นไปได้นะพอเนาะ
ครับผม
นี่ท่านผู้ชมเซียนขั้นเทพเพิ่นจะว่าของสิเลยพี่น้อง
ครับผม
เลขบ่มีดับดอกเพิ่นว่า
กับแมน
มีทุกตัวมาทุกตัว
มีทุกตัวนะครับ
กับ ว่าไปมันจะตัดโอกาสหาผู้ตัวที่เพิ่นมัก
ครับผมคนเพิ่นมากกะ
เนาะ ครับ
เรียกรับ
แมน
กะ
อืม
เสียดายโอกาสถามมา
แมน ครับผม
ครับผม
เอาท่านผู้ชม ครับเนาะชุดล่างนะครับเนาะชุดล่างตรงๆพอแต้มเด้อพี่น้องเด้อ9ชุดล่างตรงๆสมาพอแต้มตัดให้แล้วครับท่านผู้ชมนะครับเนาะปักหลักให้ครับหลัก10 4 6 8หลักหน่วย0 3 5นะพี่น้องครับเน้นตัวใด เบิ่งเอาท่านผู้ชมตัวเดียวครับวงกลมที่8นะครับก็จะเน้นหลัก8ครับผม80 83 85 ตรงๆนะครับ60 63 65 40 43 45นี่ก็ตัวกันตัวร่องนะท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับมาได้ทุกตัวนะครับ หลุดไปแล้วงวดที่แล้วงวดนี้มาแน่นอนพอแต้มบอกจัดเลยนะครับท่านผู้ชมหลัก8นี่จัดไว้เลย จัดไว้แล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย จะไปจัด83อยู่ครับท่านผู้ชมมักอยู่ใน83ตอน
พ่อแต้มพ่อแต้มมีมักในใจบ่ค่ะใน12คู่นี่
เก้าคู่
โอ้เก้าตัว
มัก
ครับผม
เก้าคู่บ่แม่น12
เอาซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่นี่
โอ้ค่ะ
พอแต้มว่า 8 8 3
มัก 83 แม่นบ่ค่ะ
83แม่น มัก83
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม
ชุดล่างตรงๆนะครับเนาะ
เพราะว่า
อันนี้กว่าเอาเบิ่งคัมภีร์ของเซียนขั้นเทพนะพี่น้อง
คัมภีร์เส้นขั้นเทพหรือเซนเทวดา
เซียนขั้นเทพ เซียน เออนะครับ
ต้องมีคัมภีร์แล้วก็มีหลักฐาน
นี่พอแต้มมันมัก
นี่
ครับผม
อ๋อค่ะ
มันว่า
ของงวดนี้บ่นี่
เอางวดนี้
งวดนี้แล้ว
นี่รางวัลที่หนึ่งบอกพอแต้ม <laughs> รางวัลที่หนึ่งพี่น้องอ๋อพอแต้มเป็นมัก83นะครับเนาะ
เพราะเพิ่นหลักสิบนี่มันก็เดินดีดีเด้เนี่ยเดินมายาวเด้หลักสิบล่างนี่
83 ครับผม
ค่ะพ่อ
เนี่ย
ครับ 4 4 6 8
468นี่มันเดินดี
ครับผม
มันหลักหน่วยมันก็ได้ทั้งสี่เนาะเขาก็จะขี่แบวยังไงแล้ว
หลักหน่วยงวดที่แล้วหลักสิบ
ค่ะพ่อ
7 9 1 มา9นะครับงวดนี้4 6 8พอแต้มฟันไปเลยที่8นะครับเนาะ ครับ หลักสิบล่างเดินดี นะครับหลักหน่วยกับ035ท่านผู้ชม
บ่เปิดห่อนไหมพัดลม
เอานะครับ ผู้ใดมักหลักสิบหลักหน่วยนะพี่น้องนะครับเนาะก็มักเอาจับคู่เอาหรือผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆก็มาจับใส่หลักสิบพอแต้ม4 6 8นะครับหรือผู้ใดมีหลักสิบเป็นแม่นก็จับใส่หลักหน่วยพอแต้ม035ท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ กับพอแต้มมางวดนี้ กับ มั่นใจคือเก่าแหละพี่น้องสูตรคำนวณ
ครับ
สูตรคำนวณนะครับผม9คู่เต็มนะพี่น้องเด้อ FC จะว่าผู้ใดมักหน่อยนี่ครับตัวที่เน้น 80 83 85ท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ครับแคปหน้าจอนี่คือหลักสิบพอแต้มเดินดีพี่น้องไล่ย้อนหลังเห็นไหมครับงวดที่แล้ว 99 งวดก่อนกะ 65บอกพ่อแต้มเนี่ย
นี่
อันนี้บนอันนี้งวด65มา99นะครับเนาะ
นี่มันเก่าๆวันนี้7กับ71
ครับผม 71งวดนี้6มา 65ครับ
อันนี้ก็มาเก่าๆนี่ก็73
73
55
ครับ
80 มานำกัน
80 อืม
แต่ว่าเอาแตลักสิบเนาะ
ครับ
กับ29 92
ครับ
47นี่
47
4กับ58
ครับผม
มันยาวกว่านี้เขาว่ายาวกว่านี้อยู่แต่ว่าบ่ได้
นี่ครับย้อนหลังสถิติย้อนหลังนะครับเนาะสูตรนี่
แค่เอา 9งวด10งวดนึง
ครับผมเอาขอบคุณพ่อแต้มพี่น้องขอบคุณ FC แฟนคลับทางช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ เฮงๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอายุมั่นคนยืนแอดมินบอทอสวัสดีครับ